สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบเจอกับป้าหน่อยอีกแล้วค่ะ เมนูวันนี้เป็นเมนูชงค่ะ ชาเขียวและชาไทยบราวน์ชูก้านะ ป้าใช้บราวน์ชูก้าของติ่งฟงนะคะ ขนาดแก้ววันนี้เป็น ยี่สิบ ออนซ์นะ ทั้งสองเมนูเลยนะคะ ป้าจะชงไปพร้อมๆกันเลยนะคะเพื่อนๆ สำหรับผงชาที่ป้าใช้เป็นยี่ห้อตรามือนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มชงกันเลยค่ะ ใช้ผงชาที่สองช้อนโต๊ะนะคะ พอดีช้อนนะ เคาะๆให้เขาพอดีนะคะ ทั้งสองตัวเลย ทั้งสองเมนูเลยนะคะ ต่อมาชาเขียว สองช้อน พอดีพอดีเหมือนกันค่ะ ตักมาพูนๆแล้วก็เคาะๆให้เขาพอดีช้อนนะ สำหรับราคาขายนะคะเพื่อนๆ ปกติแก้ว ยี่สิบ ออนซ์เราขายอยู่ ยี่สิบ บาทนะ ถ้าเกิดว่า วันนี้ป้าจะเพิ่มบุกบาชูก้าเข้าไปด้วยนะคะ ป้าขายอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทนะคะเพื่อนๆ หรือเพื่อนๆอยู่ในทำเลที่ มีค่าเช่าที่ค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็ทำเลคนพลุกพล่าน มีกำลังซื้อก็เพิ่มไปถึง สามสิบ บาทก็ได้นะคะเพื่อนๆ เติมน้ำร้อนค่ะที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ใส่ลงไปเลย วิธีการชงก็เหมือนเดิมเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำร้อนแล้วก็พักชาเขาไว้สักครู่หนึ่งนะคะ เราก็มาเตรียมวัตถุดิบอื่นก่อนนะ อ่าเราพักชาไว้สักครู่หนึ่งนะคะ ให้เขาออกรสกลิ่นสีได้เต็มที่นะ เดี๋ยวเรามาเตรียม อ่า ครีมเทียมค่ะ ใช้ที่หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆ ทั้งสองตัวเลยค่ะ เมนู เมนูนี้เราชง อ่า สูตรเหมือนกันเลยนะคะเพื่อนๆ สูตรเราใช้สูตรเดียวกันเลย โอเค เราพักชาไว้สักครู่หนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวเรามาทำการกรองค่ะ วิธีการกรองก็เหมือนเดิมเลย แล้วก็ใส่ถุงกรองขนาดเล็ก แล้วก็บีบไล่น้ำชาเขาออกมานะ เมนูวันนี้ป้าจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เนื่องจากเราได้ความหวานจากนมข้นหวาน แล้วก็ตัวบราวน์ชูการ์แล้วนั่นเองนะคะเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราชงส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ต่อมาเติมนมข้นหวานค่ะ ใช้ที่ ยี่สิบห้ามิลลิลิตร ทั้งสองเมนูเลยค่ะ ตามด้วยนมข้นจืดที่ ยี่สิบห้ามิลลิลิตร ทั้งสองเมนูเหมือนกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมแก้วเลยนะคะ ใช้แก้ว ยี่สิบ ออนซ์นะ ใส่บุกบราวน์ชูก้าค่ะ ป้าใช้บุกบราวน์ชูก้านะคะ ก็ตัวนี้ก็สามารถอยู่ได้นานนะคะเพื่อนๆ ถ้าเป็นตัวไข่มุกเนี่ยก็เต็มที่ได้สองวันนะ ใส่ไปแก้วละหนึ่งช้อนค่ะ หนึ่งกระบวยนะคะเพื่อนๆ ต่อมาตามด้วยบราวน์ชูก้าค่ะ บราวน์ชูก้าใช้ ยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ ทั้งสองเมนูเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องทำการคลุกเคล้านะคะกับตัวบุกแล้วก็ทำลวดลายตกแต่ง รอบๆแก้วนะ โอเค ประมาณนี้นะคะ เราใส่น้ำแข็งเลยค่ะ ที่พูนๆแก้วนะคะ เต็มๆพูนๆเลยค่ะ เทน้ำชาที่เราชงไว้นะคะ ลงไปเลย น่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เมนูนี้ก็รับรองความอร่อยเลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับชาไทยและชาเขียวบราวน์ชูก้านะคะ ขนาดแก้ว ยี่สิบ ออนซ์ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสูตรการชงวิธีการชงก็สอบถามป้าเข้ามาได้นะคะ ป้ายินดีตอบให้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้ว ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ